วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ เครื่องฟอกอากาศรุ่นใหม่จากค่าย Xiaomi กันครับ ตัวเครื่องเท่าเดิมนะ แต่แรงลมหรือว่าการครอบคลุมขนาดพื้นที่ของห้องเนี่ยใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวไส้กรองนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่น Mi Air 4 Lite ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกับพวก Mi Air 3H 3C หรือว่าตัว Pro หรือว่าตัวรุ่นเก่าๆที่เป็นพวกซีรีส์2ซีรีส์3ได้นะ ต้องเป็นของมันเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นไส้กรองสีฟ้าแบบนี้มานะครับ มันไม่ได้ช่วยกรองอากาศหรือว่าฟอกนะครับฝุ่น PM 2.5 เท่านั้นนะ มันยังสามารถช่วยนะฮะกรองนะครับพวกขนสัตว์นะครับของเจ้าตัว หมาตัวน้อยพวกนี้ได้ด้วยนะครับ รวมถึงพวกกลิ่นต่างๆนะครับ เช่นบางคนนะครับ ซื้อห้องใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เนี่ยมีกลิ่นสีหรือว่าเป็นกลิ่นพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับกลิ่นหนังอะไรเงี้ยเราสามารถเอาเจ้าตัวนี้ไปเปิดนะครับ เพื่อทำการฟอกอากาศให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone ครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ เครื่องฟอกอากาศรุ่นใหม่จากค่าย Xiaomi กันครับ นั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Mi Air Purifier 4 Lite นั่นเอง เย้ โดยเจ้าตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับที่มีการออกแบบดีไซน์นะครับให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ลักษณะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมมากขึ้นนะ ดู modern มากขึ้น รวมถึงเนี่ยพัฒนานะครับเจ้าตัวพัดลมไส้กรองนะครับให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นกว่ารุ่นเดิมด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ เราจะหมุนแล้วนะ <laughs> หมุนได้เท่านี้ครับโอเค ไปดูต่อเลยสำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะครับที่มีมาในกล่องนะก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือตัวเครื่องนะครับ พร้อมไส้กรองอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็ปลั๊กไฟนั่นเองนะครับสำหรับตัวปลั๊กไฟตัวนี้นะครับก็จะมานี่เลยเป็นรูปแบบอะแดปเตอร์แบบนี้แทนแล้วนะครับ มีโลโก้ Xiaomi อยู่ตรงกลางนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปลั๊กนะครับในการเสียบนะครับ ขานะครับสำหรับการเสียบเข้ากับปลั๊กในบ้านเราเนี่ยก็เป็น 2 ขาปกติแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับมาให้เรา 1 เล่มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันจีนนะเขาก็จะบอกนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยคืออะไรบ้าง ต่อมานะครับมาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะ ขนาดของเขาเนี่ยไม่ได้มีความใหญ่กว่าของเดิมนะครับ ถ้าเรามาเทียบนะครับระหว่าง Mi Air 4 Lite นะครับกับตัวพวก 3C หรือว่า 3H เนี่ยขนาดนะครับจะเท่าๆกันเลยนะครับ ความสูงก็เท่าๆกันเลย แตกต่างกันเรื่องของไส้กรองนะครับ พัดลมนะครับ แล้วก็การทำงานต่างๆ ที่ตัวนี้มันจะอัปเกรดมากกว่ารุ่นเดิมนั่นเองนะครับ และสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยห้องเราเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พื้นที่เล็กๆเนี่ยไอตัวเครื่องเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าเปรียบเทียบได้เท่ากับกระดาษ A4 แผ่นนี้แผ่นเดียวเลยนะครับ เวลาที่เราวางนะ เวลาที่เพื่อนๆอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะไปวางตามซอกตามข้างโซฟาหรือว่าตามหัวเตียงข้างๆหัวเตียงเนี่ยวางพอหรือเปล่านะครับ เอาตัวเครื่องเนี้ยวางลงไปครับป้าบนี่นะฮะเห็นไหม อันนี้ผมวางแบบพอดีเป๊ะๆนะครับนี่ แล้วก็จะมีนะครับส่วนที่เกินออกมานิดนึงนะครับเทียบเท่ากับกระดาษ A4 นะครับแผ่นเดียวเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย โอเคก็ ประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากจะเอาไปวัดนะครับก็ใช้วิธีการอันนี้วัดได้เลยนะครับง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็มาดูนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเวลาที่เราต้องการแกะตัวเครื่องนะครับเราก็สามารถที่จะบีบนะครับที่ด้านข้างตัวนี้นะครับขึ้นไปปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ถอดออกมาเลย อันนี้เขาก็จะแยกนะครับระหว่างตัวเครื่องนะครับที่เป็นตัวระบบการทำงานต่างๆนะครับแยกกับตัวเครื่องที่เป็นไส้กรองนะครับนี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นที่สำหรับใส่ไส้กรองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฐานนะครับซึ่งตัวฐานเนี่ยมันไม่มีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถเอาไปล้างได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยพวกแผงไฟนะครับแผงวงจรเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราล้างเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเอาไปล้างน้ำนะฮะหรือว่าใช้ผ้าเปียกเนี่ยเช็ดได้มากมายขนาดตัวนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้แผงวงจรเนี่ยมันเกิดการช็อตหรือว่าความชื้นได้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาใหม่นะครับก็คือเวลาที่เราวางอยู่ที่ห้องครัวห้องทำงานนะฮะหรือว่าห้องนอนบางทีน้ำหกเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่ามันเปียกก็เปียกไปอย่างมากไส้กรองก็ซื้อเปลี่ยนใหม่ถ้าเกิดมันท่วมนะแต่ตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่โดนแน่นอนครับเพราะว่าการทำงานของมันอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับทุกอย่างเลย ตัวไส้กรองนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่น Mi Air 4 Lite ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกับพวก Mi Air 3H 3C หรือว่าตัว Pro หรือว่าตัวรุ่นเก่าๆที่เป็นพวกซีรีส์2ซีรีส์3ได้นะต้องเป็นของมันเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นไส้กรองสีฟ้าแบบนี้มานะครับซึ่งตอนนี้นะครับมันยังไม่มีตัวสีม่วงนะครับหรือว่าสีดำ HEPA แบบรุ่นเก่าๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับเขาก็จะทำตามมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อรุ่นใหม่ไปนะครับแล้วจะซื้อไส้กรองสต็อกไว้เนี่ยก็ต้องเลือกสำหรับรุ่น Mi Air 4 Lite หรือว่า Mi Air 4 Pro เอาไว้ด้วยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นนะครับเราจะไม่สามารถใช้งานนะครับกับตัวไส้กรองตัวเก่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวไส้กรองตัวเก่ามาให้ดูนะ อันนี้นะครับเป็นตัวไส้กรองตัวเก่านะครับนี่แกะให้ดู ปึ๊บ อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ anti bacteria นะครับฟึบ เนี่ยฮะเพื่อนๆสังเกตดูว่า ความสูงมัน เห็นไหมอันนี้มันสูงกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาตัวนี้ไปใส่กับตัวนี้มันก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้นั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นตัวใหม่เพื่อนๆก็ต้องสังเกตด้วยนะครับถัดมานะครับเราก็มาดูที่ตัวเครื่องนะครับเป็นหัวใจหลักของการทำงานกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับในการใช้งานนะครับวัดค่าฝุ่นต่างๆเนี่ยในการวัดค่าฝุ่นก็จะอยู่ที่ด้านหลังตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับในการวัดค่าฝุ่นนะครับ PM 2.5 นะครับอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ยังมีนะครับพวกเซ็นเซอร์นะครับในการวัดอุณหภูมินะครับวัดความชื้นต่างๆเนี่ยอยู่ด้านในตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับ รวมถึงพัดลมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถูกออกแบบมานะครับเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับของเขาเนาะก็จะสังเกตนะครับว่ามันเป็นรูปแบบใหม่นะครับ มันเลยทำให้นะครับตัวเครื่องนี้รองรับนะครับขนาดห้องที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับในตัวเครื่องที่มีขนาดเท่าเดิม ถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะ เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถรองรับขนาดห้องได้เนี่ยสูงสุดนะครับตั้งแต่ 26 ถึง 45 ตารางเมตรเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่านะครับตัว Mi Air 3T แล้วกันเนาะก็จะได้อยู่ที่ 22 นะครับถึง 35 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับได้การทำความสะอาดที่ง่าย ๆขึ้นนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันแยกชิ้นส่วนอย่างชัดเจนนะก็แนะนำนะครับรุ่นนี้ได้เลยนะโอเคแล้วก็มาดูนะครับด้านบนตัวนี้นี่เห็นไหมด้านบนก็จะเป็นดีไซน์นะครับของพัดลมแบบใหม่นะครับ เนี่ยฮะพื้นที่ในการเป่ามันก็จะดูแบบ อลังการขึ้นนะ โอเคนะครับประมาณนี้ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็การปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบทัชสกรีนแล้วนะครับครับก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มปรับนะฮะโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวหน้าจอนะครับอยู่ที่ด้านหน้านี้นะครับหน้าจอตัวนี้ก็สามารถปรับระดับแสงได้นะครับรวมถึงมันจะมีนะครับตัวเลขต่างๆบอกนะครับตัวไส้กรองตัวนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่มีตัว IR นะครับในการที่จะส่งว่าตัวนี้ใช้งานไปแล้วเท่าไหร่นะครับมันจะใช้วิธีการใส่เข้าไปแล้วก็รีเซ็ตนะครับแล้วตัวเครื่องเนี่ยมันจะนับเวลาจากการเปิดปิดเครื่องของมันนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะแนะนำแบบนี้ว่าบางที่นะครับหรือว่าบาง ห้องแล้วกันที่เราไปใช้งานเนี่ยฝุ่นอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเขาอาจจะนับเป็นชั่วโมงใช่ไหมฮะเวลาที่มันบอกว่าเต็มเนี่ยเราก็อาจจะเอาออกมาดูก่อนนะครับว่าฝุ่นมันเยอะขนาดแบบ จากสีฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีเทาเลยหรือเปล่าถ้ามันเยอะขนาดนั้นเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับเราก็อาจจะทำการรีเซ็ตนะครับแล้วก็ใช้ไส้กรองตัวเก่าแบบนี้ไปก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้วิธีการตรวจจับจากเวลาจริงๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะซื้อเปลี่ยนเลยหรือว่าจะใช้งานอย่างประหยัดก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็มีโลโก้นะครับ Xiaomi อยู่ตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถที่ทำการเชื่อมต่อนะครับแอป Mi Home ได้นะครับสามารถที่จะทำการสั่งปิดเปิดเครื่องนะครับตั้งเวลา auto นะครับว่าจะให้มันปิดเปิดเมื่อไหร่หรือว่าเข้าไปดูแท็บสถานะนะครับเรื่องของ PM 2.5 ว่าตอนนี้มีค่าฝุ่นนู่นนี่นั่นยังไงบ้างจากตัวแอปก็ได้เช่นกันนะครับโอเคแล้วก็ด้านข้างทั้งสองฝั่งก็จะเป็นตัว นี่ฮะในการกดเอาตัวเครื่องนี้ออกมาจากตัว ฐานนั่นเองนะครับด้านหลังนะครับมีหนึ่งจุดที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยบางทีนะครับถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันแบบอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถแกะอย่างที่ผมแกะนะครับงัดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับพวกฝุ่นเฟินพวกนี้ได้เช่นกันนะแต่อย่าเอาผ้าเปียกไปเช็ดนะครับให้ใช้แค่แปรงปัดนะครับเหมือนแบบปัดคอมพิวเตอร์หรือว่าดึงนะครับทำความสะอาดพวกเศษฝุ่นที่ติดอยู่นะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับเวลาใส่นะครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็กดลงไปเลย ปึ๊บนี่นะครับเรียบร้อยงัดเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะมีนี่ครับปุ่มนะครับในการใช้งานนะครับปรับแสงหน้าจอต่างๆได้นะครับด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสายชาร์จอะแดปเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทดสอบการใช้งานต่อแอปกันดีกว่าว่ามันทำงานยังไงนะครับอันดับแรกเลยเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปครับปึ๊บแบบนี้นะ กดเปิดนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดเราเสียบแบบนี้เนี่ยแล้วเราเสียบนะครับแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหมมันจะไม่สามารถเปิดได้นะครับเพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจว่าเราเนี่ยประกอบฐานเรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าเด็กแกะเล่นหรืออะไรยังไงนะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันมีระบบเนี่ยกดยังไงก็ไม่ติดนะครับโอเคคราวนี้ผมก็เอามาใส่นะครับตัวนี้เขาก็จะมีนะครับตัวนี่ฮะข้อคำแนะนำนะครับในการใส่บอกว่าเราควรจะใส่ยังไงนะครับก็คือคงไม่มีใครใส่ด้านนี้ลงไปใช่ไหม แต่เขาเขียนมานะว่าใส่อย่างเงี้ยผิดนะเขาให้ใส่อย่างนี้นะครับเอาด้านนี้ใส่ โอเคผมก็ใส่เข้าไปครับปื้อเรียบร้อย คราวนี้นะครับมันก็จะมีนะฮะเนี่ยคำว่า front นะครับอยู่ด้านหน้าเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ front นะครับอยู่ด้านหน้าพอคำว่า front ตัวนี้อยู่ด้านหน้าปุ๊บก็คือ เราต้องใส่ให้มันตรงครับ front ก็คือเอาหน้าจอเนี่ยอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับใส่ไปเลยครับ เรียบร้อยแค่นี้ลงล็อกมันก็จะใส่ให้มันแบบอัตโนมัติเลยนะครับคราวนี้เราก็เสียบปลั๊กครับฟืบ เรียบร้อยพอเสียบปลั๊กเสร็จนะครับคราวนี้เราก็ทำการเปิดเครื่องครับโดยการกดปุ่มด้านบนตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมีนะครับตัวเลขบอกแล้วนะครับตัวเลขด้านบนเนี่ยก็คือเรื่องของตัวค่านะครับของตัวฝุ่น PM 2.5 ที่อยู่ในห้องของเรานะตอนนี้นะครับ แล้วก็ มีตัวเลขนะครับบอก อุณหภูมินะครับบอกความชื้นในห้องนะครับส่วนแถบด้านล่างสีเขียวๆเนี่ยก็คือเรื่องของจำนวนของตัว ไส้กรองนะครับว่า มันยังอยู่ในระดับ 100% อะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีสีส้มสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามการใช้งานระยะเวลาที่เราเปิดเครื่องนั่นเองนะ ด้านบนนะครับก็จะบอกเรื่องของโหมดนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับก็คือถ้ากระพริบแบบนี้อยู่เนี่ยแสดงว่ายังไม่มีการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะหน้าจอตัวนี้กดไม่ได้นะครับไม่ใช่ทัชสกรีนนะ แต่ว่าปุ่มเนี่ยเป็นทัชสกรีนนะครับปุ่มด้านบนก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะโอเคถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดก็กด นี่ฮะก็จะมีโหมด auto นะครับโหมด ตอนนอนนะครับสุดท้ายก็จะเป็นโหมด ของเรานะครับชื่นชอบก็คือโหมดแบบปรับให้มันแรงๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะปรับในแอปได้นะครับ เนี่ย เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ได้ยินไหมอันนี้คือแบบ แรงสุดแล้วนะ ก็ปกตินะครับ ไม่ดังมาก ลองมาเป็นโหมด auto นะครับ auto นี่เงียบเลยครับ ได้ยินไหม ผมไม่ได้ยินนะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครกังวลแบบเอาไปไว้ในห้องนอนแล้วมันจะเสียงดังครับ ก็เปิด auto นะครับ มันจะได้ไม่ดังนะ หรือเราเปิดโหมด sleep ก็ได้เนี่ย ที่มันเป็นรูปพระจันทร์นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับหน้าจอนะครับ มี 2 ระดับนะฮะ ปกตินะครับ แบบอ่อนๆเอาไว้ในห้องนอนตอนกลางคืนจะได้ไม่แสบตานะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับในการเชื่อมต่อแอปนะครับ ให้เราทำการโหลดแอป Mi Home มานะครับ จากนั้นสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญคือเราต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเรานะครับเอาเข้ามาขายเนี่ยเป็นเวอร์ชันจีนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสอบถามร้านที่ซื้อนะครับ หรือว่าสอบถามกับทางร้านก่อนนะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเห็นไหมกล่องเป็นภาษาจีนนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันจีน เวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับกับตัวแอป Mi Home เนี่ยเราก็ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเองนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วนะครับ Mi Air 4 Lite ถ้าหากเพื่อนๆไม่เจอแบบนี้นะ ก็ให้กดปุ่มนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่เป็นปุ่มปรับแสงหน้าจอเนี่ยค้างไว้ 7 วินะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ สมมุติว่ามันไม่เจอนะ เรากดค้างไว้ก่อนครับ กดไปเลยครับ อันนี้คือการรีเซ็ตนะครับ ตัว Wi-Fi นั่นเองนะ มันจะดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว ก็ให้เพื่อนๆดูที่ตัวนี่ฮะ Wi-Fi ที่มันกระพริบอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามันกระพริบอยู่เงี้ยก็กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะครับ นี่มาแล้ว เราก็ทำการกดเชื่อมต่อเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi นะครับเราเตอร์ที่เป็น 2.4 กิกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครใช้ 5G เนี่ยมันจะต่อไม่ได้นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาไว้ในห้องนอนหรือว่าไว้ตรงไหนนะครับ ตั้งชื่อได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อได้เลยว่าเราจะเอาเป็นชื่ออะไรนะ อันนี้ผมก็กดถัดไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถแชร์นะครับว่าให้เพื่อนหรือว่าให้คนในบ้านเราเนี่ยตั้งค่าผ่านแอปยังไงได้บ้างนะครับ ก็เป็น smart home ปกติเลยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ พอเปิดมาถ้าเกิดเพื่อนๆเจอแบบนี้เขาบอกว่าต้องการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไหมก็จะอัปเดตก็กดอัปเดตไปเลยนะครับ แล้วก็อัปเดตตัวนี้ ก็รอนะครับจน0ถึง100นะ ระหว่างนี้อย่าทำปลั๊กไฟดับนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มันก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ให้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดนะระหว่างที่ดูนะครับ ตอนนี้ก็ค่า PM 2.5 ตอนแรกที่มันขึ้นไประดับ 20 กว่าอะไรเงี้ยในห้องผมนะครับ ตอนนี้มันก็เหลือประมาณ 11 แล้วนะ เนี่ยครับ แล้วก็นอกจากค่าฝุ่นนะครับ เขาก็จะบอกนี่ เรื่องของอุณหภูมินะครับ ความชื้น อันนี้เดี๋ยวรอนะครับมันทำการอัปเดตแล้วก็ติดตั้งเฟิร์มแวร์กันสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าอัปเกรดอุปกรณ์ของคุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับเราก็กดย้อนกลับเลย เรียบร้อยครับคราวนี้เราก็สามารถที่จะทำการ สั่งปิด เห็นไหมสั่งเปิด ตอนนี้ค่าฝุ่นอยู่ที่ 8 9 ใช่ไหมนี่ฮะมันก็ 8 9 นะครับแล้วก็จะบอกว่า excellent ด้วยนะอาจจะมี delay นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเครื่องต้องส่งข้อมูลมาที่นี่นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเร็วกว่าที่หน้าจอตัวนี้นิดนึงนะ นี่ตอนนี้เป็น 13 นะฮะตอนนี้เป็น 9 อยู่ เดี๋ยวตัวนี้ก็ขึ้นเป็น 13เห็นไหมแบบนี้นะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับ temperature 25 องศานะครับแล้วก็ความชื้นในห้องเนี่ยอยู่ที่ 59% นะครับ สามารถปรับโหมดนี่ manual อย่างที่ผมบอกไปนะครับรูปหัวใจคือ manual นี่เขาก็จะบอกว่าถ้าปรับ speed แรงสุดเนี่ยมันจะครอบคลุมกับพื้นที่ห้อง 27-46 ตารางเมตรอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดห้องไหนเล็กๆเราก็ปรับได้ครับตามชอบเลย 4-7 ตารางเมตรอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เลือกปรับจากตรงนี้ได้นะครับหรือใครที่อยากจะใช้ auto ก็กดแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเนาะ คราวนี้ฟิลเตอร์ที่เราบอกไปนะครับว่านี่ฮะฟิลเตอร์มันจะมาจับตรงนี้ให้เรานะครับมันก็จะเริ่มจับว่าวันแรกเนี่ยทั้งหมดคือ145วันนะแล้วค่อยๆลดไปลดไปตามชั่วโมงนะตามชั่วโมงเนี้ยหมายถึงอะไรเช่นวันนี้ วันหนึ่งมี24ชั่วโมงใช่ไหมคุณใช้ไป2ชั่วโมง มันก็จะไม่ครบวันนะครับมันก็จะนับให้ก็คือถ้าใช้เวลา2ชั่วโมงก็เอาคูณไปครับให้ถึง24ก็12วันใช่ไหม12 2 24มันถึงจะลดลงเหลือ144วันนะครับก็ถือได้ว่าใช้ได้นานอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้ครับที่ผมบอกว่าตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับเช่นแบบ เราอยากให้มันเปิดทุกๆ1ทุ่มปิดทุกๆ6โมงเช้าเพราะเราออกจากบ้านแล้วก็สามารถทำได้อย่างเงี้ยครับตั้งเวลาเปิดปิด นี่ทำซ้ำ ทุกวันสมมุตินะครับ เวลาเริ่มผมเอาทุ่มหนึ่ง นี่ก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็ตกลงนะแล้วก็สิ้นสุดสมมุติว่าผมออกจากบ้านตื่นนอนเนี่ยไม่อยากให้มันฟอกแล้วเปลืองไส้กรอง แค่นี้ครับแล้วกดบันทึก คราวนี้พอถึงเวลานะครับมันก็ทำการเปิดนะครับตอนทุ่มหนึ่งแล้วก็ปิดตอน6โมงเช้าให้เราออโต้แล้วนะครับอันนี้สะดวกมาก อันนี้ก็แสงครับเราสามารถปรับได้ตรงนี้เนาะ off ก็ได้ เหมือนกับปุ่มกดด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเนี่ยล็อกไม่ให้เด็กกดนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะกดอะไรไม่ได้แล้ว เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับบอกว่าล็อกอยู่กดไม่ได้เราต้องปลดล็อกก่อน อันนี้ก็เวลาที่บ้านไหนมีเด็กใช่ไหมครับ3 4 ขวบ5 ขวบแล้วซนๆอย่างเงี้ยก็ล็อกตัวนี้ได้นะครับ เสียงเตือนต้องการให้มันแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับเช่นอย่างเงี้ยปกติเรากดมันจะมีเสียงใช่ไหมคราวนี้ก็ไม่มีเสียงแล้ว เปิดใหม่ เนี่ยก็เลือกได้นะครับบางคนแบบเอาไว้ในห้องนอนเงี้ยนอนกัน 2-3 คนใช่ไหมครับไม่อยากให้แบบหลกหูรำคาญก็ใช้วิธีการนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือมันสามารถที่จะทำการตั้งนะครับควบคู่กับการใช้งานอื่นๆได้นะครับ เช่นแบบพอเปิดไฟตัวนี้ปุ๊บนะครับ ให้มีการเปิดเครื่องฟอกอากาศอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้เป็นระบบ Home Automation ได้นั่นเองนะครับ และเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับของ Xiaomi รุ่น Mi Air 4 Lite นะครับรวมถึงรุ่นอื่นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยกรองอากาศหรือว่าฟอกนะครับฝุ่น PM 2.5 เท่านั้นนะมันยังสามารถช่วยนะฮะกรองนะครับพวกขนสัตว์นะครับของเจ้าตัว หมาตัวน้อยพวกนี้ได้ด้วยนะครับรวมถึงพวกกลิ่นต่างๆนะครับ เช่นบางคนนะครับซื้อห้องใหม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เนี่ยมีกลิ่นสีหรือว่าเป็นกลิ่นพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับกลิ่นหนังอะไรเงี้ยเราสามารถเอาเจ้าตัวนี้ไปเปิดนะครับ เพื่อทำการฟอกอากาศให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมชอบมากเลยว่ากลิ่นนะครับของเจ้าตัว เนี่ยเจ้าตัวน้อยตัวนี้รวมถึงขนสัตว์ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำการดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็กรองอากาศมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่แบบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีไว้สักเครื่องนึงติดในห้องนอนเนี่ยผมว่าสบายๆเลยนะ ครับเรามาสรุปนะครับจุดเด่นของเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศ Mi Air 4 Lite กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของตัวแรงพัดลมนะครับที่มีขนาดเนี่ยตัวเครื่องเท่าเดิมนะแต่แรงลมหรือว่าการครอบคลุมขนาดพื้นที่ของห้องเนี่ยใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนั่นเองนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะประหยัดพื้นที่นะครับไม่ต้องซื้อตัวเครื่องใหญ่ๆนะครับก็สามารถครอบคลุมพื้นที่ห้องได้มากขึ้นนะรวมถึงนะครับตัวพัดลมเนี่ยมีเสียงเงียบมากนะเห็นไหมไม่รบกวนทั้งคนทั้งสัตว์แน่นอนนะครับสามารถเอาไว้ในห้องนอนได้อย่างสบายเลยนะครับรวมถึงนะครับมันไม่ได้แค่ฟอกแค่ฝุ่น PM 2.5 อย่างที่เราบอกไปนะใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับขนสัตว์ยาวๆแบบเนี้ยมันก็ช่วยฟอกด้วยนั่นเองนะครับมันจะดูดเข้าไปนะครับอันนี้คือดูดได้แบบ360องศาเลยนะ แล้วมันก็จะไปติดตามเครื่องนะฮะตัวไส้กรองตรงนี้นั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับมันยังนะครับฟอกนะครับพวกกลิ่นต่างๆนะครับของพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่บ้านใหม่ที่มีกลิ่นสีนะครับก็สามารถเอาเจ้าตัวเครื่องนี้ไปเปิดแล้วก็ทำการฟอกกลิ่นได้ด้วยเช่นกันนะครับข้อสังเกตนะครับก็จะมีอยู่1อย่างด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของขนาดไส้กรองนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นไส้กรองแบบใหม่นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าไส้กรองตัวเก่านะเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไส้กรองนะครับจะซื้อสำรองเนี่ยก็ต้องเลือกรุ่นให้ถูกต้องด้วยนะรวมถึงใครที่แบบซื้อไส้กรองรุ่นเก่าไว้แบบ spare ไว้เยอะๆเวลาที่มันลดราคาเนี่ยไม่สามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้นะครับก็ต้องเลือกใช้งานให้มันถูกรุ่นด้วยนั่นเองนะครับและในส่วนของราคานะครับของเจ้าตัว Mi Air 4 Lite ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,050 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่สุดคุ้มมากๆเลยนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับก็จะมีราคาลดลงไปนะครับถูกกว่านี้ด้วยนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อมาให้ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆไหนนะครับที่ดูคลิปแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทัมโบ้บ๊ายบายกัน